หันหน้ามาดูถ้าใจ
ว่าอย่ามาหาทายไปเก็บกระเดียด ทายไปเก็บกระเดียดเหยียดแข้งเหยียดขา
ธรรมชาติเลย เอาเป็นธรรมชาติเลยตามสบาย มองไหนมันบ่งามก็ตัดออก มันตัดได้ เก่งคือสิตายนี่ คนเก่งมาจากว่าคนเก่ง มองบ่มีเสียงก็ใส่เอาไป
เข้า ได้มึง
ไปแล้วก็ไปตัดต่อลง YouTube
อาหารพื้นบ้าน
งานเลี้ยงปู่ตาเฮ็ดอาหารเลี้ยงแขกเลี้ยงคนหลายคู่หลายคนพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเพิ่นประทานเอาลงต้มหมูเลยครับเด้อต้มหมู
ฮะ ใส่ย่าง
ใส่ย่างครับ
ต้ม
นี่แหละ <coughs> เฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องครับมาเด้อเชิญมากินน้ำกันเด้อเดือน3ออกใหม่3ค่ำ บุญเดือน3ด้วยนี่
เขาบ่ได้เฮ็ดเขาบ่ได้จังซี่เขาเอาถาม กูคือบ่ขึ้นตัวนี้ดึงขึ้นนำแน่ ดึงขึ้นไปแน่นี่
มันหนาวปะจ๊ะหนาวปะจ๊ะ
มันบ่ขึ้นนี่มันขึ้นสองอัน
อันนี้เด้อดึงขึ้นมาเนี่ย
เห็นหมวกแดงแพ้แว่เลย เห็นหมวกแดงแพ้แว่เลยว่ะ
เสือไก่จังโลเกน่ะ
204
กี่ตีจักบาท
สำมึบมี
300แล้ว
ไอ้ตีบ่พอพันตีบ่พอพันบ่ตีนี่
เอาดู
ไปไหม
อยากชอบมึง
เจ้ากินเหล้าอยู่บ่จ้ะ โอ้เจ้ากินเหล้าเขาก็ซื้อมาก่อนเจ้ากิน
ข่อยบ่เห็นแท้ข่อยเบิ่งแน่
โอ้
ข้างหน้าบ่เห็นโอ้เห็นคักเลย
เห็นคักเลย
เออคักคักแจ้งได้แจ้งเลย เออแจ้ง
เป็นบ้านโพด
งาน
โอ้เป็นบ้านโพด บ่เห็นคักสิได้เพราะเราแจ้ง
โอ้ย ไปถึงไข่แล้วถึงเป็น
บอกแน่ว่าเป็นไผเนี่ยเจ้าของบ่จักว่าเจ้าของเป็นไผมันวะ
เออ
เสียปืนสิจักว่า
โอ้ย
เก็บ
โอ้ยพวกมันเป็นตาเนาะ
อ๋อ มันฮ้อน
บ่ทันจำเห็นแต่ฝนแบบ
ไงคุบเลย มาพี่เคียวเคียว
เคาะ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 
เอาผมกินน้ำเฮาดอกนี่ละมันจะได้กินผู้เดียว มันเป็นสูตรของมัน
กินน้ำมันที่มันกินน้ำ
คนหมานพี่น้อง
กิเลนเห็นงานเสีย
เลขรางวัลข้างเคียง
ไม่กระบวนแบ๊
คุณระดาจับ
จักใบ
บ่น่าเลย
รางวัลข้างเคียง5ใบพี่น้อง
มันมีคู่กันใช่ไหม
งวด944
เฮ้ยไม่ใช่ซี่
เดือนก่อนละคน
944ยังอ่ะ944ยัง
ไปไม่ได้ต้องแบบนั้นนะ
เป็น964
ต้องแบบนั้น
944ยังโจ309เนาะ944 309 5ใบพี่น้องรางวัลข้างเคียงงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ใหม่ๆสดๆร้อนๆเบิ่งหน้าเบิ่งตาพี่น้องเบิ่งผู้สิร่ำสิรวยเป็นหน้าท่านผู้ช่วย
เจียว
เจียวเจียวเจียวมาเนี่ย
เขาจะให้อยู่บ่
เอาคนละอันมาเดี๋ยว
คนละอัน
เฮ้ยว่าสิพักอยู่มู่เอาไปเบิด
เอาอันนึงสัก
เนี่ยตักเขา
พอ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 
โอ้ทหารมาวะ
หมอบริหมอนั่นบริเป็นผู้สอนมันบ่ได้ดอกคนภาคที่คน
พี่เอาพี่พาเข้าวัดพี่
หมอบริเป็นเฮ้ย
มีน้ำอยู่ตลอด
บ้านนาได้สูงมาอยู่บ่ว่าบ่นะ
ให้มันแห้งๆดังๆปังๆให้มีคนเบิ่งหลาย
เฮ้ยมันเห็นได้หมอไปพร้อม
ๆให้มีคนเบิ่งหลาย
มันเห็นนั่นเห็นว่าไงมันจะออกตัว
ๆเฮ็ดหยังก็ให้อยู่ดีมีแห้งเฮ็ดช่อง YouTube ให้คนเบิ่งหลายๆให้ยอดวิวหลายๆให้มันได้เงินเดือนคือเขา เดือนละ4-5 หมื่น
จ่ายไปเลยจ่ายไปเลยเอาไปเลยยังรอเลยตุนยังรอเลย
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยบ่ได้เลือกอยู่กรุงเทพ
แต่ก็บอกเชี่ยวเล่แต่ก็บอกวางรอไปเลย
สทรูปรอสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็นรูปรอปะพอสิได้อีกจัก2-3อยู่บ่
พ่อเขาวัดเขาว่าได้นี่ละออกไปเฮ็ดแซ่บๆเลยเด้อแม่ครัวเด้อ
อันนี้
ตอบรับตอบรับ
บุญเดือน3เดือน3ออกไป3คำพี่น้อง
เดือน3ออกมา3คำเด้อ
รักบ้านรักเมือง
มีปุ้ยกับงวกหน้าขึ้นมาเลยโอ้เขาไล่สดให้อยู่กันเลย เฮ้ยแม่ครัวเลยเฮ้ยข้างหลังสิ
ขัวเนื้อค่ะ
ข้าวกับน้ำ
มื้อนี้ได้คุณแม่สอทอเพิ่นมาเฮ็ดเป็นแม่ครัวเด้อ
เออ
เชิญเด้อพี่น้องเด้อออกไม้สามคำเชิญมารับประทานอาหารนำกัน
บุญเดือนสาม
บุญเดือนสาม
เดือนสามออกไม้สามคำเลี้ยงปู่ตาพี่น้อง
อันนั้นกับคุณแม่สอทอเฮือน
เออ แมน
อันนั้นนั่นปิดหน้าปิดตาน่ะมาแต่นราธิวาส
ฮะ
นักรบ นักรบ
บ่ได้ได้บ่ได้ได้
นักรบแดนไกลอ่ะนะ
บ่ได้ได้ค่ะอันเชิงงัวอยู่ภาษา
เอ้า
เอ้า ไปหามันได้ ให้มันได้นาทีมัน
โอ้เรื่องเมาเลยนอนเบิ่งเวทกูไหน
ไลฟ์สด
มาไลฟ์สด พ่อแม่พี่น้อง
ว้ายมาหาใครเอาหัวลานกันดิบ่ดีนี่นะ
มาหลายมื้อนี้
ตะเว้นหลายไปมื้อนี้ว่าตะเว้นขึ้นสองดวงสามดวงว่ะ
ดีตัวใจความอบอุ่นหลาย
โอ้ ความอบอุ่นนั่นนี่เนาะ
ไปไหลแน่ไปไหลสดแน่ ก่อนเขาผักที่หมูตู่หนังยังแค่มาไหลอย่างตู่
ไปแล้ว บ่ไลฟ์สดดอก ไลฟ์สดบ่ได้ เรามันถ่ายมันวิดีโอเอา
บอกยาแม่ไลฟ์สดได้หั่น เอ้า
บ่
ถือวงไฮโลอยู่ไปไลฟ์สดได้เลย อย่าไปผ่านทางนั้นเด้อ
บ่ไป
ผ่านก็ให้
บ่ได้ไลฟ์สด บ่ไลฟ์สดเด้
ไล่ก็ได้คือกัน
บ่
ไล่ก็บอกไปนั่น
สทครับ ท่านสท ท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็นครับอาจารย์สมบูรณ์
โอ้ยอย่ามาได้แล้ว
ไปเซ็นหมู่เจ้าไปเซ็น หมูก็อยู่เฮือน ท่านผู้ช่วย บ่เป็นหยัง
ใส่แมสเด้
บ่เป็นหยัง
บ่
บ่ได้ลงเดี๋ยวนี้ดอก
โหลงมื้ออื่นก็ได้
เป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์
เขานำเข้ามานั่นเนาะ ไปไกลแล้วกันท้องกันดี
เออ ได้อยู่ได้กินพี่น้อง เฮ็ดเลี้ยงมื้อนี้ เดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำครับ เลี้ยงปู่ตาพี่น้อง รักบ้านรักเมือง ได้อยู่ได้กิน มีหลายผู้หลายคน ผู้หลักผู้ใหญ่พี่น้อง
บอกเลย เดี๋ยว โทษนะ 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 ในอยู่ในกินเฮานั่น ไปทางเรือนำ เพราะว่าบ้านเฮาเฮ็ดงาน บอกแม่ครัวก่อน แม่ครัวว่าแบ่งไปทางเรือนำเด้อ โอ้ย ลิ้นสามเดือนก็เบิดเลย คนน้อยคนเดียวเนี่ย เนี่ย สามคน คน
เดี๋ยวได้น้ำส้มนะ
มานำกันหลายคนหลายคนพี่น้อง ญาติพี่น้องนะครับ หมู่บ้านโพนสว่างทั้งสองหมู่ครับ หมู่ 6 แล้วก็หมู่ 14 พี่น้อง มาซอยกัน งานเลี้ยงปู่ตาอยู่หอปู่ตาครับ อยู่หอปู่ตาพี่น้อง มีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ บ่ว่าจะเป็นท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่าน สท. ครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลดงเย็นพี่น้อง หลายผู้หลายคนครับ แนวอยู่แนวกิน
นายดอกว่าเรา
นะครับ มาพี่น้อง
บุญมา
บุญมา โนนสุวรรณ
บุญมา โนนสุวรรณ
กินกินไปไป
เอายังคะ
ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องบ่าวบ้านโพนพากินพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากโฆษณาไว้นำพี่น้องนะครับ คลิปหน้ากินให้พอๆกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ